ร้านค้าติดราคาขายกล้องถ่ายรูปไว้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จากนั้นร้านค้าได้ติดป้ายลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อขายกล้องถ่ายรูปได้แล้ว ร้านค้าได้กำไรจากการขาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จงหาว่ากล้องถ่ายรูปมีราคาต้นทุนเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้นะครับ ให้เราหาราคาต้นทุนนะครับ แต่มีความซับซ้อนแล้วก็ยากขึ้นมานิดนึงตรงที่ว่ามีทั้งการลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บอกว่าเมื่อลดราคาแล้วอ่ะ ร้านค้าเนี่ยได้กำไรจากการขาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ร้านค้าไม่ได้บอกมานะครับ สิ่งที่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้บอกมาก็คือราคาต้นทุนนะครับ นักเรียนสังเกตนะ เขาบอกติดราคาขายกล้องถ่ายรูปไว้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท อันนี้คือราคาป้ายที่ติดไว้นะครับ แล้วก็ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ได้ขาย หนึ่งหมื่นสามพัน ถูกไหม เพราะว่ามีการลดราคานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาค่อยๆวิเคราะห์คิดกันตามทีละขั้นตอนนะครับ ใครที่เพิ่งมาเปิดมาเจอคลิปแรกแล้วรู้สึกว่าโหแบบนี้น่าจะยากไปนะครับ สามารถเลือกทำคลิปก่อนหน้านี้ที่คุณครูอธิบายเกี่ยวกับเรื่องร้อยละที่มันเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีสองตัวแบบนี้ได้ก่อนได้นะ หรือถ้าอยากลองดูลองดูซิว่าโอเค ข้อนี้จะท้าทายไหมอาจะยากเกินไปไหมลองดูก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ รับรองว่าไม่ได้ยากเกินนะครับ ข้อนี้ก็ยังไม่ได้ยากเกินเนาะเพียงแต่ว่ามันเป็นการซื้อขายที่มีมากกว่าหนึ่งขั้นตอนนะครับ โอเค เริ่มแรกเลยเรามาวิเคราะห์คำว่าลดนะครับ ลดราคานะครับ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายของเขาก็คือถ้าติดป้ายนะครับ ถ้าติดป้าย อ่า ติดป้ายไว้ อ่า ติด ไว้ หนึ่งร้อย บาท คุณครูเขียนแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวคุณครูขยายอีกนิดนึงนะครับ ขายจริงนะครับ โอเค สิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือจำได้ไหมครับ อันนี้คุณครูกำลังจะโฟกัสนะครับ ก็คือลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราอยากจะรู้ว่าถ้าติดป้ายไว้ หนึ่งร้อย บาทเนี่ย จะขายจริงนะครับ ตรงเนี้ย จะขายจริงตรงเนี้ยกี่บาทนะครับ ก็คือลดไป ยี่สิบ จาก อ่า เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์เราเทียบกับเลข หนึ่งร้อย เนาะ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือติดไว้ หนึ่งร้อย บาท จะขายจริงเท่าไหร่ ก็คือลดลงไป ยี่สิบ ก็ขายจริงแค่ แปดสิบ บาท ถูกไหม ขายจริงแค่ แปดสิบ บาทนะครับ โอเค อ่า คุณครูไม่ต้องเขียนตรงนี้แล้วเนาะ เพราะว่าคุณครูเขียนคำว่าขายจริงตรงนี้แล้วนะครับ ติดป้ายไว้ หนึ่งร้อย ขายจริง แปดสิบ เพราะว่าลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จากโจทย์ จากโจทย์ของเรานะครับ ติดป้ายไว้นี่ หนึ่งหมื่น สามพัน บาทนะครับ เขาติดติดราคาไว้เนาะอ่า ติดไว้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท อันนี้เรากำลังจะหาอะไรครับ เรากำลังจะหาราคาขายที่ขายจริงๆก่อนนะครับ ว่าขายไปจริงๆอะเท่าไหร่ ซึ่งราคานั้นนะมันจะเกิดกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ติดไว้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ จะขายจริงเท่าไหร่นะครับ ก็คือติดไว้ หนึ่งหมื่นสามพัน แต่ลดไปตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ขายจริงเท่าไหร่ล่ะ โอเค เราก็เดี๋ยวขยายเพิ่มพื้นที่ไม่พอนะครับ อ่า ก็จะได้เป็นเอา หนึ่งหมื่นสามพัน วิ่งขึ้นไปคูณกับ แปดสิบ นะครับ จำสเต็ปของเราได้นะครับ เนี่ย เอาวิ่งขึ้นไปคูณ และนำหนึ่งร้อยนะครับ วิ่งลงมา อ่า หารปึ๊บอย่างนี้นะครับ ซึ่งการคำนวณนะครับ เศษส่วนคูณกันแบบนี้ คุณครูก็จะค่อยๆตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ อ่า ตัดศูนย์ได้หนึ่งคู่ละ อ่า ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้ข้างล่างเป็นหนึ่งเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ แสดงว่าเรานำข้างบนก็คือ หนึ่งพันสามร้อย คูณแปดได้เลย ก็จะเป็นคำตอบราคาขายจริงทันทีนะครับ โอเค ทดเลขนิดนึง ก็คือ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เนาะ แล้วก็คูณกับแปดนะครับ โอเค ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ยี่สิบสี่ ใส่สี่ ทดสอง แปด หนึ่ง แปด เก้า สิบ นะครับ โอเค ก็ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นขายจริงนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น กับอีก สี่ร้อย บาทนะครับ โอเค นี่คือราคา ขายจริงนะครับ ราคาขายจริง อ่ะ ไฮไลท์ไว้นิดนึง ให้เราโฟกัสได้ถูกนะครับ ว่าราคาขายจริงเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตลบที่ทดตรงนี้เนาะ จะได้พื้นที่เพิ่ม อ่ะ โอเค ติดป้ายไว้ หมื่นสามพัน ขายจริงแค่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะครับ เพราะลดราคาให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ไอราคาขายจริง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เนี้ย ยังได้กำไรนะครับ ตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าต้นทุน ต้นทุนจะต้องน้อยกว่า หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ถูกไหม ต้องน้อยกว่านี้ มันถึงน้อย ต้องน้อยกว่า น้อยกว่าเลขเนี้ย มันถึงได้กำไรนะครับ โอเค งั้นเรามาหากัน เราก็มาวิเคราะห์คำว่ากำไรนะครับ เมื่อกี้ที่ อ่า ที่ในโจทย์บอกนะครับ อ่า กำไรจากการขาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะมาวิเคราะห์ตรงนี้กันละนะครับ เพราะฉะนั้น กำไรนะครับ ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ เนี่ย กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ความหมายก็คือ เดี๋ยวคุณครูขยายอีกนิดนึงได้ไหม โอเค ความหมายก็คือนะครับ เราจะหา ต้นทุนเนาะ เราจะหาต้นทุน กำไร อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าทุน นะครับ หนึ่งร้อย เนี่ย เราจะขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็คือ เราจะขาย เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อย ไป ยี่สิบห้า ก็เป็นขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถูกไหม แต่เมื่อเราจะหาต้นทุนนะครับ นักเรียนดูดีๆนะครับ เมื่อเราจะหาต้นทุน สิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตย่อตรงนี้หน่อย นะครับ เพราะว่า พื้นที่เราจะไม่พอโอเค เราย่อเฉยๆนะครับ ไม่ได้ลบออก โอเค อ่ะ <coughs> เรากำลังจะหาว่าต้นทุนใช่ไหม สิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือ เพราะฉะนั้นครูเอา อ่า เขียนต้นทุนเลย เอาต้นทุนนะครับ ไว้ทางขวามือหรือว่าไว้ทางด้านหลัง และราคาขายจริงนะครับ ราคาขายเฉยๆได้เนาะ ไว้ทางซ้ายมือนะครับ ถ้าเราพูดคำว่ากำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ความหมายก็คือทุน หนึ่งร้อย จะขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเค มันเอาราคาขายไว้ตรงนี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นก็คือ ขายไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ จากต้นทุน หนึ่งร้อย นะครับ แต่ราคาขายจริงๆของเรานี่ เห็นไหม เราเพิ่งคำนวณได้เนี่ย ราคาขายจริง ขายไป หนึ่งหมื่น นะครับ สี่ร้อย หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะครับ อ่า ต้นทุนเท่าไหร่ล่ะ เพราะว่าโจทย์อยากรู้ว่าต้นทุนของกล้องถ่ายรูปเนี่ย มันคือเท่าไหร่นะครับ หรือว่ากล้องถ่ายรูปนี้มีราคาต้นทุนเท่าไหร่ เรานำ หนึ่งหมื่น สี่ร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย วิ่งขึ้นไปคูณกับ หนึ่งร้อย แล้วก็นำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลงมาหาร โอ้ อ่า เป็นการคำนวณตัดเลขนะครับ อ่า เหมือนจะเยอะนิดนึง ตัดศูนย์ไม่ได้นะ นักเรียนอย่างนี้ คือเราจะไปตัดศูนย์แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการจะตัดศูนย์แบบนี้ ศูนย์ต้องอยู่ข้างล่างเนาะ แต่อันนี้มันอยู่ด้านบนด้วยกันตัดไม่ได้ อ่า คุณครูจะใช้แม่ห้าแล้วกันนะครับ แม่ห้าตัดก่อนเลย อันดับแรกนะครับ ก็ <coughs> ตัดคู่ไหนดี อ่า คู่นี้แล้วกัน จริงๆได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า คู่นี้กับคู่นี้ก็ได้นะครับ หรือคู่นี้กับคู่นี้ก็ได้ ได้หมดเลย อ่า ตัดเป็น <coughs> ห้า สอง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า สอง สิบ นะครับ ศูนย์เนาะ อ่า ใช้แม่ห้าต่อนะครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ อ่า ให้เลขมันน้อยลงที่สุดก่อนในตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้แม่ห้าอีกรอบหนึ่ง ข้างล่างจะได้เป็นหนึ่งเนาะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ นะครับ ห้า แปด ห้า สี่ สิบ โอเค ทันนะครับ เมื่อกี้ใครที่ไม่ค่อยคล่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสคุณครูไปดูคลิปเก่าๆที่คุณครูเคยสอนเรื่องการคูณเลขแบบเศษส่วนคูณจำนวนนับอะไรเงี้ยจะได้นะครับ เหล่านี้เราได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ ข้างล่างเป็นหนึ่ง ข้างบนคือ สองพันแปดสิบ แล้วก็ตรงนี้เป็นสี่นะครับ เราก็นำ สองพันแปดสิบ คูณสี่นะครับ สองศูนย์แปดศูนย์ คูณสี่ ก็จะเป็นต้นทุนของเรานะครับ ก็ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง ใส่สองทดสาม สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่ สอง แปด นะครับ นี่ได้แล้ว แปดพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนนะครับ เราก็จะสรุปว่า กล้องถ่ายรูปมีราคาต้นทุนเท่าไหร่นะครับ เขียนตรงนี้ได้นะ ต้นทุนนะครับ คือ แปดพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ กล้องถ่ายรูปอันนี้ก็คือคำตอบนะครับ มีราคาต้นทุน เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แป พันสามร้อยยี่สิบ บาทนั่นเอง จากที่เราคำนวณตรงนี้นะครับ ขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากต้นทุน หนึ่งร้อย เพราะว่าเกิดกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ขายไป หนึ่งพันสี่ร้อย เอ้ย อ่า หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย จะมีต้นทุนเท่าไหร่ ก็เอา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย วิ่งขึ้นไปคูณ หนึ่งร้อย แล้วเอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลงมาหารนะครับ โอเค ขั้นตอนต่างๆนะครับ น่าจะชัดเจน คนที่กำลังฝึกอยู่อาจจะดูมาบ้างนะครับ สองสาม คลิป ก็น่าจะเห็นแนวทางว่าครูคิดเหมือนเดิมนะครับ ครูคิดเหมือนเดิมนะครับ ว่าสิ่งที่เรากำลังหาเราโฟกัสให้อยู่ทางขวามือ สเต็ปที่หนึ่ง ครูหาราคาขายจริง ครูก็เทียบกับราคาติดป้าย ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็แสดงว่าติด หนึ่งร้อย ขายจริงแค่ แปดสิบ เพราะมันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ติดป้ายไว้ตั้ง หนึ่งหมื่นสามพัน คุณครูก็มาเทียบจนได้ราคาขายจริงคือ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เสร็จปุ๊บได้ราคาขายจริงมาแล้ว คุณครูก็จะหาราคาต้นทุนตามที่โจทย์ต้องการ ครูก็ดูว่า เอ๊ะ แล้วเขาบอกว่ายังไงล่ะ บอกว่ากำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันเกิดจากทุน หนึ่งร้อย ขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่เราต้องการหาทุน ครูก็เอาทุนไว้ด้านหลัง เอาราคาขายไว้ด้านหน้านะครับ ก็ขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากทุน หนึ่งร้อย อันนี้คือกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า เดี๋ยวคุณครูไฮไลท์ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ คราวนี้ แต่เราขายจริงเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นี่ไง ราคาขายจริงเรา ก็ราคาขายจริงมาเทียบนะครับ แล้วก็จนคำนวณออกมาได้ แปดพันสามร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ ถูกกันไหมครับนักเรียน ใครที่ได้ฝึกคิดจนถูกต้องก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนคนที่คิด อา อาจจะได้คำตอบถูกต้อง แต่วิธีการไม่เหมือนครูไม่เป็นไรเลยนะครับ นั่นคือดีมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วพอเราเริ่มเข้าใจหลักการ หรือว่าเริ่มเข้าใจ โครงสร้างการคิดจนออกแบบเป็นของตัวเองได้นะ นั่นคือเยี่ยมแล้วนะครับ ไม่ต้องซีเรียสยึดติดกับวิธีการจนเกินไปนะครับ คุณครูก็จะแสดง โครงสร้างให้ให้เห็นว่าเวลาเราอ่านโจทย์แล้วเรารู้สึกงงกับโจทย์เนี่ย เราจะมีการวางโครงสร้างในการคิดอย่างไรนะครับ ก็เลยอาจจะเขียนเป็นชัดเจนว่าครูแบ่งอย่างนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วบางคนตั้งตรงเนี้ยแค่แป๊บเดียวก็ได้คำตอบแล้วข้อนี้คือครูเข้าใจว่าบางคนแบบเฮ้ยคุณครูทำไมเหมือนเหมือนจะดูช้าหรือว่าดูยืดยาวไปนะครับ จริงๆคือตั้งใจให้เห็นโครงสร้างว่าเรากำลังหาอะไรอยู่ในแต่ละขั้นตอนแค่นั้นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ